อิมินาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจะ ธัมมมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสา จะมัชตาเวลิกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะขิปปาหัง สุลเพเจวตันหุปาทา นาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมา ยาวนิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทา เยวยัตชาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญา สันเลโควิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสัง กาตุนจะวิริเยสุเม พุทโธทีปวโลนาโถ ธัมโมนาโถวลุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆ นาโถตโลมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลพันตุมา อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะ คุณตลาอาจาริ ปกาลาจมา ปิตาจยาตกาปิยะมะมัง สุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานาลาปิจา ธัมมมาลาจอินทา จโลกปาลาจเทวตา ยะโมมิตามนัสสะจมัจจตา เวลิกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขี โหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทัง เทนตุขิปัง ปาเปทวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวตานุปาทานเชทนัง เยสันตาเน หินาธัมมา ยาวนิพพา นโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยัตชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญา สันเลโควิริยมหินา มาลาลปันตุโนเกสัง กาตุญจะวิริเยสุเม พุทโธทีปวโลนาโถ ธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปเจกพุทโธ จะสังโฆนาโถตโลมมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลพันตุมา